สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ในช่องทรมานบันเทิง สิพามาติดตั้งไฟเลี้ยวปลายแฮนด์กับเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬว่าติดตั้งจั่งใดเฮ็ดจั่งใดอืมอันดับแรกนะครับ ผมสิบอกอันนี้คือไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ผมซื้อมาจาก Lazada คู่หนึ่งกะบ่กี่บาทร้อยกว่าบาท บัดนี้เรามาเบิ่งวิธีการติดตั้งเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องถอดตุ้มปลายแฮนด์กับแกนถ่วงที่อยู่ในแฮนด์ทั้งสองฝั่งออก อ่า ถอดออกแล้วมันก็สิเป็นแฮนด์โบโบ เป็นแฮนด์โบโบแล้วเราก็เจาะรู เจาะรูแฮนด์เลย หลักๆเลยเราต้องเจาะรูให้มันเป็นให้มันเป็นรูทั้งสองฝั่ง เราเลือกเจาะเลยว่าเราสิเจาะหม้องใด ส่วนของผมผมเจาะหม้องนี้ อ่า ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา ล่ะบัดที่นี้ <coughs> เอาสายไฟสอดเข้าไปแนวใด อ่า ลักษณะสายไฟมันก็สิเป็นแบบนี้ ลักษณะสายไฟมันก็สิเป็นแบบนี้ ผมกะใช้เชือกสอดเข้าไปในรูนี่ ให้ส้นมันมาโผล่ออกทางนี้ อ่า พอมันมาโผล่ออกแล้ว พอมันมาโผล่ออกทางนี้แล้ว ผมก็มัดส้นเชือกที่แหย่เข้าไป ใส่กับปลายสายตัวนี้ อ่า แล้วเราก็ยัดเข้ามาในนี้ พอยัดเข้าแล้วเราก็ดึง อ่า ดึงมาออกทางนี้ก็พอสิเฮ็ดได้อยู่เนาะครับ บัดนี้ ตุ้มปลายแฮนด์ในเมื่อเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอยู่จั่งซี้ ลักษณะมันเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมสิถอดออกมาให้เบิ่ง ผมก็ใช้เทปพันสายไฟ อ่า เคียนเคียนเคียนเข้าไปให้มันแน่นในระดับหนึ่งเราก็ยัดเข้าไป อ่า มันก็อาจสิแบบยิงได้ดุกดิกนิดหน่อย แต่ว่าถ้าติดตั้งแล้ว ถ้าเกิดว่าเราสิเอาไปจอดหม้องคนหลายหลายเราก็เบิ่งนำว่ามันสิมีบักขี้รื้อมาเฮ็ดของเราบ่ มาหมุนของเราเล่นบ่ แล้วก็จะจอดรถก็ระวังแหน่ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าล้มไปนี่แตกเรียบร้อย ซื้อใหม่แน่นอน อืม ประมาณนี้แหละครับ วิธีการติดตั้งหลักๆเลยคือเราต้องเอาตุ่มปลายแฮนด์เดิมกับไอ้แกนถ่วงเดิมกับจอแฮนด์ออก ส่วนสายไฟไผสิเดินแนวใดก็แล้วแต่ ผมก็ลากไปจ้ำกับไอ้หม้องไฟเลี้ยวเดิม เพราะว่าผมบ่อยากตัดสายไฟ ผมก็ไปจ้ำกับขั้วมันเลย อืมก็สิพอเฮ็ดได้อยู่เนาะครับ บัดทีนี้ผมสิมาเปิดให้เบิ่งว่ามันเป็นแนวใด มันสว่างบ่หรือบ่สว่าง แต่ว่ากลางวันมันก็สิบ่ปานใดเด้อครับ มันต้องยามกลางคืนบอกเลยว่าสว่างตาแตก อันนี้เลี้ยวซ้าย อ่า เลี้ยวซ้าย ถือบ่ติดอ่ะ สวิตช์ผมบ่อยากดีเลยเด้อครับพี่น้อง อ่ะเลี้ยวขวา อ่ะเบิ่งผ้าหมากโลดบัดนี้ <coughs> ก็สิประมาณนี้นะครับแต่ว่ากลางคืนนี่บอกเลยว่าหุ่ง ขี่ไปใช้คนก็แนม คันเปิดคันผู้ใดมักเปิดโซ่ แล้วก็ ไฟมันสิมีสองสี มันสิมีสีส้มกับสีขาว ผู้ใดสิเฮ็ดเป็นไฟไฟดีเลี้ยวนำก็ได้แต่ว่าผมบ่เฮ็ดผมบ่อยากโชว์ปานนั้น ผมเฮ็ดแนวนี้ อันนี้ผมสิเลือกเป็นสีส้มคันสีขาวนี่แสบตาแรง คันสีขาว เออ มันสิมีสายอยู่สามสายที่มากับมัน มันสิมี แดงดำเหลือง เราก็เลือกต่อแค่สองสาย คันเราต่อแดงกับ คันเราต่อตาแดงกับเหลืองมันก็สิเป็นส้ม คันเราต่อแดงกับดำมันก็สิเป็นขาว ก็เลือกต่อเอาครับ ผมก็บ่ค่อยเก่งปานใดดอกก็บอกได้ส่ำนี้นะครับว่าเฮ็ดแนวใดติดตั้งจั่งใด คันข้องใจอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ข้างลุ่มนะครับแล้วผมสินำตอบให้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ